สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของผมนะครับ คือตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวนี้คือเจ้าหนูแฮมสเตอร์นะครับ หนูแฮมสเตอร์นะครับ หนูแฮมสเตอร์ตัวนี้ชื่อเจ้านมสดนะครับ แล้ววันนี้ผมมีนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเสื้อของเจ้าหนูแฮมสเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการใส่เสื้อเจ้าหนูแฮมสเตอร์กันครับวันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือสายจูง ใส่แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นสายจูงนะครับ เดี๋ยวเราเอาเจ้าแฮมสเตอร์ออกมาเล่นกันเลย โห ตอนนี้กำลังกัดกรงใหญ่เลยครับ นี่กำลังกัดกรงใหญ่เลยครับ ครับ เปิดมาแล้วครับ ออกมาเลยครับ ออกมาแล้วครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โห อันนี้จะเป็นขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อยติดหางครับ ติดขนนะครับ ตัวนี้เพศ น้องเป็นผู้หญิงนะครับ น้องเป็นผู้หญิงนะครับ ตัวนี้ น้องชื่อนมสดครับ น้องก็จะค่อนข้างดิ้นหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะใส่ให้น้องได้หรือเปล่านะครับ มาใส่ ใส่ยากมากเลยนะครับ เข้าไปก่อน ไม่รู้ว่าผมจะใส่สำเร็จหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ น้องค่อนข้างจะดื้อหน่อยนะครับ จะไม่ให้ใส่นะครับ นู่นครับ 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 หนีเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วครับ ตอนนี้น้องหนีเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะครับ ไม่ยอมให้ผมใส่เสื้อให้นะครับ เอาไงดีครับ ไม่ยอมออกมาครับ หนีครับ หนีเข้าไปอยู่ในบ้านครับ สงสัยว่าคลิปนี้จะใส่ไม่ได้นะครับ นู่นนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นในรูแล้วไหมครับ แวบๆแวบๆนั่นครับ นี่ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว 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 ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วตอนนี้ มาแล้วครับ ลงบ้านมาแล้ว ลงบ้านลงมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว นี่นะครับ อยู่นี่ครับตอนนี้ ซนจริงๆแล้วครับตัวนี้ จะสำเร็จไหมครับวันนี้ ไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ครับ ใส่ยังไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับ ผมใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องให้น้องเข้าบ้านก่อนนะครับวันนี้ อันนี้ครับผมใส่ไม่สำเร็จนะครับ ผมซื้อเสื้อมาให้น้องนะครับ ถ้าน้องใส่ได้คงจะน่ารักครับ แต่ผมจับน้องไม่ได้ครับตอนนี้โอ้ย ตอนนี้น้องโมโหครับ น้องกัดกรงนะครับ น้องกัดกรงน้องโมโหครับ น้องชื่อนมสดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นอีกทีหนึ่งครับ นมสดนะครับ มานมสด นมสดมาโอ้ยนมสด นี่ครับ นี่ครับ น้องชื่อนมสดนะครับ นมสด นมสดนะครับตัวนี้ น่ารักไหมครับ นมสด <laughs> คลิปนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับ ผมจะทำคลิป ใส่เสื้อให้น้องนะครับ แต่ไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลองกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ